นะครับห้าร้อยบาทแล้วก็คุณครูธเนศธนุมาศนะครับบ้านน้ำอ้อยห้าร้อยบาท ชนนะครับหมู่บ้านละสิบคนมาป้อนในปีนี้นะครับ เก้าโมงกว่าแล้วนะครับ เราก็จะได้ทำการแห่องค์กฐินรอบโบสถ์สามรอบรอบสามรอบแล้วก็จะได้ลงไปแห่ลงไปข้างล่างเลยนะครับ กฐินก็ หนึ่งรอบผ่านไปนะครับหนึ่งรอบผ่านไป จะเข้าสู่รอบที่สองแล้วนะครับหลังจากนั้นครบสามรอบแล้วก็เดินออกออกไปเลยนะครับออกมาข้างหน้าวัดเลยนะในปีนี้นะครับซึ่ง จากการนำของคุณสมหวังงามพฤกษ์วานิชนะครับเจ้าของตึกเหลืองที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ได้เป็นเจ้าภาพเป็นผมนะครับ พิษณุโลกนะครับหลายๆที่นะครับที่ได้มาร่วมก็ต้องขอกราบขอบคุณ ทางคณะเจ้าภาพแต่ละสาย ถ้าหากว่าครบสามรอบเสร็จนะครับ
สมาทานศีลร่วมกันนะครับ มายัง
ปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาท ทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวา
สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต วารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะระทุสัง
กะฐินะจีวะระทุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
ผ้าอานิสังสบริวาร ในวันนี้
กรุ๊ป บริษัทงามพฤกษ์แลนด์จำกัด บริษัทชัยถาวรพานิชกุลแพร่จำกัด ครอบครัวสิริเผ่าตระกูล คุณแม่ติ่มสิริเผ่าตระกูล คุณสมหวังงามพฤกษ์วณิช คุณพลอยพลอยจุฑางามพฤกษ์วณิช ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรน้อมถวายแก่ หลวงปู่ครูบาสมจิตจิตตคุตโต
นะครับสามเณรน้อยของวัดสะแล่งกำลังเรียนหนังสืออยู่ เรียนเชิญ คุณเทียนชัยคุณนิพาผู้พิพัฒน์ ขอเรียนเชิญคุณดรกิตจนแม่เมืองนะครับผู้ สินกิติชาตินะครับ ร้อยตำรวจตรีหญิงพิมรตาสิริทองนะครับเรียนเชิญครับ อ้าวนะครับ พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านไปยกประเคนผ้าไตรจีวรพร้อมกับปัจจัยก่อนนะครับเจอครับแล้วก็ไทยธรรมด้วยครับด้วยไทยธรรมด้วยครับ สาธุ เชิญท่านขยับออกมาก่อนนะครับ อ่า อาเนอร์เพลงทั้งหมดเลยนะครับ ท่านทั้งหลายตั้งใจเน้อหนึ่งสองสามสา ธุ ขอบคุณครับเสร็จแล้วครับ
ให้ท่านทั้งหลายฟังเรื่องอานิสงส์กฐินเป็น มากมายก่ายกองเหลือเกิน จนจดจำได้จนขึ้นใจแล้ว ก็จะทบทวนอีกนิดหน่อย กฐินนี่มีสองแบบใหญ่ๆคือกฐินหลวง และกฐินราช กฐิน ผ้าไตรจีวร พระเจ้าก็ถามว่า เอ่อ มาหน้านางอยากจะได้อานิสงส์ได้บุญเยอะๆไหม อยากจะได้พระเจ้าค่ะเดี๋ยวปึกเริ่มเลยหนึ่งล้านบาทนอกนั้นก็ชาวบ้านก็ช่วยกันอีก ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ อีกล้านหนึ่ง หรือว่าสองล้านก็ไม่รู้เดี๋ยวก็เขาจะอ่าน พูดมาไว้ก่อนเดี๋ยวเจ้าวาดจะจะได้อ่านให้ฟัง ส่วนรถส่วนรถ
ครับ ก็ขออนุญาตนะครับได้ประกาศ ยอดกฐินสามัคคีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในปีนี้นะครับซึ่งมีรองประธานเจ้าภาพ และก็กรรมการอีกหลายท่าน เพราะกันนี้ก็มีศรัทธาสาธุชนทั่วไป ทั้งในจังหวัดแพร่ต่างจังหวัดและก็กรุงเทพมหานคร บริษัทข่าวเป็น คือคุณสมหวังงามพฤกษ์วณิชโดย น้อยบ้าง แล้วก็มาด้วยตนเองในวันนี้และที่บริมาก็สมใจพระธรรมสิงหบุราจารย์นะครับหลวงพ่อจรัญนะครับอันนี้ก็ คุณสุทนคุณศรีคุณศรีดาบัวรองอันนี้แล้วก็ไอ้เพลงของคุณพี่ คุณพี่อย่างก็คุณพี่